เมน,นีนอ,อพ่อพินองนองเดียจะผ้าพอเมพีนองหรือว่าผ้าแม่น้นงเดียคนที่เราบ่มากเสื้อนี่สิพ้าเราไปเบิ่งการสร้างถนนของประเทศไทยแม่จะเสื้อบวว่าคนไทยสร้างถนนนี่ใหญ่เงาใสขี้บาทหนึ่งนี่เป็นหาหกเก็้นขันด,ดทั้งใหญ่ทั้งเงาแต่ใส่คนสางเพียงบ่ทึงขอซีคนน่ะใส่คนสางแข่สี่หาคนเองจะเสื้อบอ่บ บเสือเป็นยังคือบเสือบเคยเห็นบเคยจักเถือบเคยเห็นจัากเถือเก็เห็นแต่ถนนประเทศไทยแมนเคยเห็นต่ทางถนนยางของประเทศไทยหาว่าดุกสาในขีมูตัวเอียดตัวเอียดตัวขีมูเบาใหญ่ใส่ตัถ้าแมโรงเรียนะเราคิดว่าการสร้างถนนมันโบแมนเดือง่ายเป็นยังคือลูกสาคือเบาใหญ่แท้ว่าใส่คนโบหอดซิฟคนนอมปนนอแมนเพราะว่าสนุนถนนนี่กลัวจะสร้างไหลนี่โบแมนเดือง่ายเลย อ้อยเนี่มันใส่แจ็คบาสิใส่โค้ดจักสิใส่โหลดลายพ่อไ,ไปพี่น้องลายอันนี้ผมจะจีจังเป็นทุนทางไหนเมนขนาดบ้านแม่น้องเดียนเนาะเฮ็ดทางบ่วเป็นทางขนุนแท้ๆนีย่ยใส่คนเป็นสาวสาวซิบสาวซับซิบเป็นเท่า์ไรดโค้ดแต่อันนี้ดูสาวบอกว่าทางเส้ในใหญ่ใส่คนบุหอนซิบคนดหน้าว่าดูสาวขี่หมู แม่ข้องบมทันเสือดูสาวขี่หมูเบาไงเบาไลเบาไลเอียกอุ้ยตายแล้วน้องเดียดีเอฟซีเอมินบอกแม่น้องเดียในแล้วก็แม่บอกว่าอยากเห็นรถกัดถนนมันเป็นจังไรแม่น้องเดียบอกว่ารถกัดถนนเกิดมากคือบอลเคยได้ยินจักเถื่อกระลั่งเคยได้ยินดูสาวบอกเป็นบ่บ่เอฟซีว่าอยากไปเห็นบ่อยากไปเห็นเนาะทางไงทางถนนไงเสียไงอยู่เมืองไทยแต่ว่าบใส่ให้งงานคนหลาย แม่น้องเดียอยากไปเห็นค่าตาค่าหูค่าหางชุดหยอดพนผมค่าตาจางังเสือเสือนอกพ,อไ,พ,อ,กอ,กพอไปี่นอ่บอกเพราะว่าช่างสิเป็นเยนทางเนาะขนาดว่าทางเยนยน้อยทางปลาไปก็ยังใส่เวลาเมื่อโปเมื่อโพเมือ <c oughs> อ่อใส่นพันตนใหม่เนาะเมนอันนี้ว่าเฮ็ดทางอย่างเยษใหญ่ใสค่คนโม่พ่อชิบคน บังบอยากเสือ,อและแม่ก็แม่ลองเรียกับว่าแม่นมันอีสางรถกัดถนนเกิดมากขึ้นบุเงกเห็นเม่นบอกว่บ<อ>่ปลาพลอยพี่น้องก,ก็ดอื่นลองเรียกับตองกาเขาอนุญาตทั้งสองบ่าวโบโซราเสียงแคนดาวด์หรือทีมือนี่นาจะนําคลิปนี้มาหายุณยิ่งแม่เขาลองเดียกเบ,บิงนอกว่ารถกัดถนนหรือว่ารถทำถนนนี่หรือว่ารถจูดถนนนี่จะเคยเห็นบ่รถเท้านีนนบ่บ่าอเมื่อนี่จะเห็นบ,บ่เห็นอยูอ่เคยว่ารถจูดถนนหัก มันจูดโบใหม่แต่ว่าจูดจังได้เป็นบ่แมนแต่ว่าอยากเห็นแหงตอนนี้อยากเห็นตอนนี้เนาะตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นอยากเห็นแหงถามว่าเห็นมือนี่วีหน้าที่นี่เนาะแบบว่าเห็นไฟใหม่สนุนหรือว่าค้นจูดสนนข้างนี่มือนี่ข้างนาจะไปเบิรเองแต่ว่าสิแต่ว่าสิ่งอยู่บ่เป็นบ่แต่ว่าบ่ชกน้อเนาะเพราะว่าแม่แม่น้องเดียนนี่ ลูคข้องแม่งเดียพนบอให้ไปพแไปพี่นองเพนเป็น<อ>นี่พนหยแม่ไปพนเป็นยังพเจะบ่อยากไปพนหวงแม่พนหวงแม่านแม่ลังก็ดูว <laughs> ่าปตอนนี้แม่จะเห็นแหงหรอพนอยากเข็นแหงป<ะ>้าผมจะพาแม่ไปเบิ่งไฟเ c ป็นกลังใจให้แม่งเดียเด้อป้านี่เล้พนย้องเดียอะไเห็นเนจะบอกพนจะนจะเลืแ่มี่ใจสิว่าเปโเนาะนอ้โหนี่บ่จก<ห>นี่ คำตอบทุกอย่างว่าจับได้แล้วทุกคนเลยความสะอาดความชี้หน้องครับรถคันนี้เพิ่นบอกว่ารถกัดยางพี่น้องเอ๋เป็จีนแล้บว่าจับไปเลีดยงฮะปิดอนปิดคนว่าจับเพิ่นเด็กถ่ายรูปแย่ตอนเนี้ยเครื่องออกแล้วนะเจ้าเนาะ ต้องเหือดออกเลยอยากอ่เรอันนี้เป็นมาว่ากัดยางเบาจรับแม่ไัล่าตองนีอยู่ที่ต้องลบฮคอเป็นนีฮะบนก็หลบไดเนนะครับมเรื่อย้าเรื่อครับโอ้โัถา้รนี้ฮะคุเมดีคนยี้นนี้่มแบบนิ่มด้วยคามทุขพี่น้องนี่ นี่ลิบลิบไปฟรีของคนไทยเร้พูดไปขออนุญาตพันแล้ยวนี้โอ้ขออนุญาตไทยนะพันธุนาไทยไปโล้พห็นมาครับมือนี้สีสอกสู่สายตาชาวโลกให้เห็นถึงอีกหนึ่งนวัตกรรมความล้ำสมัยของประเทศไทยโอ้โหสุดยอดบมาโบสุดยอดนีพนักาเป็นการขัดถนนใหม่ว่าสั้นขัดถนนใหม่านี่นี่แหละใครแนั่งรถบัวบูดอยู่ไหเอ้าถนนเส้นเดิมเส้นเก่ามันเกิดเฮ็ดหม่ถ้าบบาใจบทีบบาใจบสงสัยว่าเป็นอย่างถนนก็ยังใหม่อยู่ตลอดเวลา นี่แหละเฮาได้คำตอบแล้ววัน oh, นี้เนาะเขาได้คำตอบแล้วเล่าเล่าหายสงสัยหายสงสัยทีเดียวเลยนี่นี่โอ้โหผู้ช่วยดันขันลัทธ์วิ่งสะเตือนสะเทือนเล่นเลยคือ่มเป็นรถเป็นระเบียบหันไมเล่นว้าวพอจับมาทางหนาบพอจับนี่ยู้ิงว่จะได้ครับพี่น้องเอ้ยนะนี่คือผู้หญิงเนาะมาแล้ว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 มา้สุดยอดสุดยอด จะได้แม่เสื้อและบ่เสือเสือแล้วเนอ่าษนลูกพิมพ์ลูกพิมพ์ตัวบ <Gross. S 1> <renamed, oui. S 2> ่อู่อย่างดีเลย พี่น้องเยนะขดควร้อนเลยครับมันจะปั้นถนนเก่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันจะอัดใหม่ได้ทำกระสุนครับอ๋อไระสุนกระตาป่อ่านี่คือความร้อนนะพี่น้องนะนี่คือการเำ็ัความร้อนโอ้นี่นี่นี่พี่น้องเลยนะอันนี้คือนวัตกรรมเลยล่ะพี่น้องเลยนะความล้ำสมัยในการทำถนนของประเทศไทยโอ้บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ ตอแจ๊บอันนี้คือความห่อนเลยบบาแจ๊บปอบโบกะไล่ปอบปอบ่บ่เพิ่นก็ะเตื้อเฮ็ดให้ถนนน่ะไข่ออนนิ่มแล้วเพิ่นก็จะปั่นปั่นปั่นแล้วเพิ่นก็อัดใหม่ได้เบาแจ๊บโอ้นี่เลยคือนวัตกรรมอีกที่อยากนําเสนอออกสู่สายตาชาวโลกมื้อนี้บบาแจ๊บเพิ่นเฮ็ดไปเนาะพี่น้องรถกาสัมาัสแลนแลนแลนมาได้ตอแจ๊บมาถึงเบาแจ๊บแบ่งแบ่งโซนเฮ็ดได้พี่น้องฝนบริวารปิตนุ่นตอนจบวันนี้เบาแจ๊บครับครับปอบโบครับครับ พอจะเห็นบ่เนี่ยรับตื่นเต้นไลมซื้อถึงจริงไหนเนี่ยนี่นะคือการแบบทุนแรงยางไงเนี่ยคือเจคโโลยซื้อถึงเทคโนโลยีได้บอกว่เทคโนโลยีข้อมันสมัยความล้ำสมัยของประเทศเพิ่นได้ยังไงพี่น้องเอ๋ยนะคือเปล่าเจ็บนะเคยใช้แต่ถนนบ่โวอ้าเคยบงถนนบ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดบ่เคยหับผู้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดอะไรนะ มื่อนีได้เห็นแล้วนี่คือเบื้องหลังของความสวยงามที่บ่าวแจ๊บไปชื่นชมตลอดบ้านนี่แหละนี่เบื้องหลังนะยเบาโบนนะพี่น้องเอ๋ยบ่าวบก็บ่าวแจ๊บตอนนี้อยู่ที่ถนนแม่เลย์สองซีมุ่งหน้าไปทางวัดศรีสะเกดเด้อพี่น้องเดินนะครับผมเห็นจนาทีเพิ่นกำลังโอ้โหส่อมแซมถนนบ่าวแจ๊บครับกระซงทยว่าถนนขึ้นไ่แท้ก็เลยแหลนลงมาขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตเพลินเพลินขออนุญาตเดี๋ยวคนไทยใจดีใจดีใจดีพี่น้องโอ้สุดยอดอีทีพี่น้องเอ๋ยนี่คือสิ่งที่บ่าโบเอง อยากนำเสนอสู่สายตาชาวลูกก็แจมบอกเลยว่าที่จะนับเป็นเมืองคนครับโดยสังเด้เห็นเลยพี่น้องมีไฟเนาะทางรู้พิรังไงโอ้พเนจรห่อนเนี่ยโอ้โหหน้าอันนี้คือทำให้ร้อนเหรอเพรอันนี้เห็ดห่อนแล้วมันกับปั้นไหมโอ้เจ้าพวกหอนบ่ พี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำเบาโบเ้เนีนะตอนนี้เน,นาะที่เทาเห็นเนี่ยฮะรถทีแลนด์พานกายผ่าน,น่ะนี่แลหละคือเบื้องหลังของการเฮ็ดถนนเนาะพีนน<ด>่ <ไป S 1> น้<ม>องเนาะเดี๋ยวไปค่ากบก้ค่าโบ้เหนือใจอีหยังเลยเนี่ยเหนือใจอยากไปแห่อยากไปอดีตอยากไปแห่้โนี่บอลแจ๊บนี่มุกเดยนเด้ คำตอบทุกอย่างบมอจับได้แล้วทุกคนเลยความสะอาดความช่วยงานที่หมอจ๊บเห็นนี่นี่เด็กอะป้าโบสังเกตอย่างบอจัง่ไหนพิ่นอยู่ในแดดคือกำังเฮานี่นะเพิ่นไม่รบไม่หลีกเห็นบอเห็นบมอจ๊บเห็นบวจะขึ้นตื่นเต้นคักแช่เดี๋ยวนี้จะบูตื่นเต้นจะกำลังเทคโนโลยีเพิ่นที่นี่เพิ่นค่อยๆเคลื่อนมานี่คักคายหาเบาต้นนี่เบายอดนี่เบายอดเบาต้น บบาน้อยหลายคนเนาะตีตาหมื่นตาเบิ่งเด้อตีตาหมื่นตาเบิ่งเด้อนี่ผู้เล่นจ้าเห็นงามๆย่องคู่มือยต้อยดีด้วยโอ้ยอ้นี่พี่น้องเลยแล้วติดตะขันเพราะมันมีทะนนนะบ่ได้เป็นปี๊บเป็นแม่นั่นเหุ้เป็น้องเด้อเห็นบ่การสัญจรไม่ได้ติดขัดนดิเพราะเพิ่นฉลาดในกันเหรอคนในซาข้าวถามอีกอย่างเท่านั้นเป็นไงเนาะโอ้ยเิ่นได้แบ่งเลยแต่ไปโอ้รถใหญ่เป็นแดนหว่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบาโบูจะข่าไปไกลๆไปเบิ่งอีกคันหนึงอีกรอบนึงกันแล้วกันบ่าวแจ๊บเนาะ พี่น้องครับพี่น้องครับขั้งแรกของชีวิตแหลกกระเทือทั้อิทของบาลแจ๊บแหลกกระเบาโบ้ครับว้าวนี่นีนี่คือการก่อสร้างเนาะพี่น้องก็ใช่ใจดีเนาะบบาโบเฮาบอกว่าเป็นคนเล่าเขอขอถ่ายคนเพิ่นว่ามาถ่ายโลยเพิ่นทางช่องย่างเพิ่นบอกอะช่องย่างอันนี้ใช่เลยเพื่นว่เพิ่นอยากเอาไปเบิ่งเนาะมื้อนี้น้ำเสนอนวัตกรรมอีกหนึ่งความล้ำสมัยของการสร้างถนนประเทศไทยครับเลองหันบาลแจ๊บไปถามถามแต่ละคนเนาะ สำเนียงเสียงว่าภาษาอีสานนะบอกมีแรงงานต่างชาติดลน่าจะเป็นองค์ความรู้น่าจะเป็นความรู้พอสมควรน่าจะเือะต้องเรียนจบทางด้านเนาะทางด้านโยธาทางด้านโยธาเพรานันี่พี่น้องนี่นี่นี่ล่างจากบาโบ้ด้อพี่นน้งเาะโอ้เอาเดี๋ยวบาโบ้สีขาวไปวงไก่แล้วบาจับเด้อยบาจับด้วจากบาจับอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือรถเนี่ยเดี๋ยวจะไปถามเจ้าหน้าที่นี่เพื้นที่มารถอีหยัง เป็นรถเอียงครับเป็นเรียกป็นรถเอียงรถเผารถเผารถเผาอ๋ออันนี้เพ่เพอนีมารถเผาเนาะพี่น้องเพี่น้อนมันรถเผาบ่าเจ้ารถเผาบ่าดิรถเผารถเผาแมนเผาไอห่อนน่ะนะได้ไดย่างออกลุอดออกเห้นี่นี่นี่ห่อนแล้วห่อนแล้วนี่ลุอดออกแล้วนี่แต่เป็นกระบดกไม่ได้พี่น้องเลยนะเป็นละลายไมาดิอู้ยพอแจ้า มาพี่หลังจากที่เพิ่นเผาแล้วพ่อแจ๊บรถล้างเนจุดบนี่หลังจากที่เพิ่นเผาแล้วพี่ดองเพิ่เจะรถขั้นนี้มาบดทเลยเด้ ทีถนนหล,ลังจากที่เบนเผาแล้วเป็นอย่างไรเพิ่อนกันจจามาตะกุยตะกุยเหมือนตะกุยเนาะพี่น้นองครับรถคันนี้เพิ่อนบอกว่ารถกัดยางพี่นอ้อย่ายไรเปจริงไหมเพื่อนครบฮ่าปิดก่อนปิดก,ก้อนเพื่อจครบเพิ่อนจะถ่ยา,ายรูปแม่งตอนนี้เครื่องออกแล้วองกระจกเนาะเกรืะอกเหือออกเลยอยากจะมารับชมอันนี้เพิ่อนมารถกัดยางเพื่อนครับ พี first, ่น้องน้านหลังก็นทีว่าพูนพคนที่มาแล้วพวกนี้ย่างมาย่างดีเลยนะฮะเพิ่อนกระจจ้ารถมาดำมาบดมากระแทกให้เนียนน้องพี่น้องแล้วเพิ่อนกระจจ้หลังจากที่ละเห็นแล้วน้องเดียก็อยากถามแม่เนาะว่าเป็นจะได้แม่ละเห็นเดาความหูซื้อของเจ้าละเห็นแล้วตอนแดดกับบอเสื้อเน้องพี่พี่น้องแล้วว่าตอนนี้นี่เสื้อแล้ว รดไงรดไฟรดไฟใหม่ไฟใหม่โดแต่ว่าโหดมาเป็นยังก็เห็นเนี่ยขาว่าคนพูดได้อยากก็นให้ไปเมืองไข่คนเดิ้อคนไปพ่นอ้อตอนแบกหันบูเสื้อตอนนี้นี่เสื้อแล้วแต่ว่าจะยังทมเอฟซีว่าเป็นยังโหดหอนโหดไฟใหม่เป็นยังคือโบจะว่าจะได้รถลด <c oughs> <im> โหลดหอดโดหอนรถดไฟใหม่คือโบใหม่หอนรถดคือว่าใหม่จากตั้งเด็ก ตัวเที่ทางอยู่หันแล้วเอฟซีว่ามีอีสังไปปองกันไหวแจ้งบริเลงเขาใหม่โดนคนนั่งเลยเสมอบ่หอนบอกหลักการไอเอฟซีมินบอกแม่หนุงเดียในเด้อแม่หนุงเดียนี่ตะระมือนี่แล้วคิดร้ายเนาะคิดร้ายที่ว่าลูกสาวบอกว่าโบอยากให้เราไปเที่ยวไทยน้ำนอนเนืองจากว่าเวลาจะขี่รถแล้วมันสิมีอาการเมื่อย์่ะเมียเม่บโบเมื่อยดอกเดือบโบเมื่อยกันบเราไปไปดอกแล้วอยากไปแหงอะล่แบบเอฟซีกับเสียอยู่ว่าให้แม่มาเด้อนุงเดียให้แม่มา แต่ลงเบี้ยน,นี่ว่อยากให้เราไปแต่ว่าขั้นไหนไปหลอกครั้งนี้นี่ในสตไทยคลิปมานี่สิไปเบิ่องห้เห็นเบิดสิไปเบิ่งให,ห้เฮ็ดครูมองครูแจกครูมบเนาะพรมพีนออ่น้องถ่ายคลิปได็คลิปไม่มากกรเสียเอาคลิปแร็กออกมาเบิ่งโอ้าเราจะกองจะสิดวิีอยัง <c oughs> แล้วก็อยากอยากไปมองนี้มองนี้เห็นบ่แม่นแล้วก็อยากไปเห็นอดีตบ่รถเผาถนนอยากไปเห็นอดีตรถเผาถนนแต่ว่าบ่ใหม่ถนนเนาะพ่อแม่พีนออ่น้องบ่ใหม่บ่ใหม่ถนนบ่ใหม่โดน่ใหม่รถใหม่แต่เด็ก แต่มาเนีกบอยอมเพ่ยยงยังของเก่าอยู่ไฟดุกบาหวาอยู่กับบอยอมมาสิใหม่โดดแต่ว่าโดดโคตนห่งกีเทิร์นโดดใส่เสมอมาว่าผู้ใดอยากไปเห็นน่องพ่อแม่พี่น้องข้างบานน้านเนาะข้างสีน่องบางสิซาตัวไหนเนี่นวันในเมืองข้างบ้านนองข้างทาว่าอยากเห็นเดี๋ยวาหาแม่นอ้องเดียร์เลยแม่นอ้องเดียสิพาไปเบืองเองเนาะพอที่บอกเพราะ <c oughs> ว่าตอนนี้นี่แม่นอ้องเดียเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่าไฟใหม่โดด แต่โบใหม่โคตรนั่งอยู่เทิงรถเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็บโบใหม่ล่ามปลาโบใหม่ล่ามปลาแล้วก็บโบใหม่ปลาเทิ่งถาว่าเคียงตัวสีแดงอยู่กับโบใหม่เพราะว่าเอฟซีคนจะเอาเงี้มากันไว้กับโบใหม่กันเนาะอันนี้แหละเขาจงบอกว่าซีมือคนไทยเนาะแมนคนไทยซีมือใจสุดหย่อนเด้ออ่าคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกับฝ่ายเอฟซีเซียในเด้อว่าอยากให้แม่น้องเดียหันไปไทยโบแล้วน้องเดียหันจะเบิ่งสุขภาพแม่น้องเดียอีกเนาะว่าเออแล้วพ่อไปไหลบบแล้วก็ละลังพ่อที่จะเอาไปเที่ยวไทยด้วบโแต่แต่ละ มือนี่ก็ถือว่ายอดวิวเราสมควรจะได้พลอพี่น้องจักมักเบิ่งลูกสาวจักมักเบิ่งแม่เนาะอันนี้ก็คิดรักอยู่แล้วคือน้องเดียนี่ยสาวแม่สาวลูกเนาะสาวแม่สาวลูกอนาคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกาแฟพลอยพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลห์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวกับคุณหญิงแม่ในเด้อแล้วก็อย่าลืมกด็สุดแตงให้น้องเดียกับแม่ในเด้อพรอะดรมีกำลังใจสูงต่อไปเนาะพราะแค่คลิปหนาพราะพี่พี่น้องกากคลิปหนาพราะพี่พี่น้องกากสบายดีบ๊ายบาย